สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับก็มาพบกับอาร์มอีกคลิปหนึ่งนะฮะหลังจากทำคลิปบ่นไปแล้ว อันนี้ก็จะมาเป็นคลิปเขาเรียกว่าเครื่องสำอางเนาะสำหรับคนที่ติดตามนะครับสำหรับการที่อาร์มไปช้อปปิ้งซื้อเครื่องสำอางทุกๆครั้งนะครับแต่วันนี้ก็เป็นแบรนด์ของ Revlon เพราะว่าตอนนี้นะฮะ Revlon กำลังจัดโปรโมชั่นอยู่ลด 20%ที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้านะแล้วก็ต้องขออภัยด้วยคลิปนี้ต้องอาจจะพูดเร็วนิดนึงเพราะว่าทุกคนรู้ไหมว่าใน Socialcam เนี่ยให้อัดเพียง 10 นาทีเท่านั้นนะฮะครั้งที่แล้วอัดไปพูดไม่ทันจากที่สุดท้ายโดนตัดทิ้งค่ะ นะฮะก็เลยจะต้องรวดเร็วนิดนึงเรามาดูกันดีกว่านะครับ ว่าวันนี้เนี่ยไปช้อปปิ้งมีอะไรมาบ้างนะ นี่ก็คือเป็นกล่องทั้งหมดนะฮะอันนี้เป็นของ Revlon ทั้งหมดเลยนะครับ เสียวันนี้ไปทั้งหมดอยู่ที่3,700 บาท อย่างแรกเปิดถุงมาดูก่อน อันนี้นะฮะก็ได้เป็นกระเป๋ามาจาก Revlon นะครับ เพราะว่าซื้อของแล้วเขามาแถมให้เป็นกระเป๋า ก็สวยดีนะ <laughs> หน้ามันไหมมันมากเลยก็เป็นกระเป๋าสีเงินไปนะฮะ เสร็จแล้วก็โยนนะฮะไปเป็นกระเป๋า แล้วก็ไม่รู้วันนี้ซื้ออะไรมา นี่นะครับมันก็ซื้อเป็นรองพื้นนะครับเป็น color รุ่น Color Stay นะครับจาก Revlon ซื้อมา3เฉดสี ก็จะมีสีโทนขาวนะครับสีเข้มแล้วก็สีกลางนะครับ อันนี้เป็น undertone สีเหลืองอ๋อตัวนี้จะเป็นสูตรที่พัฒนามาจากสูตรที่แล้วนะครับ ก็คือว่าสูตรครั้งที่แล้วจะมีข้อเสียคือเรื่องของกลิ่นแล้วก็ที่มีแอลกอฮอล์มากเกินไปนะ แต่ตัวนี้ก็เป็นการปรับปรุงมาใหม่นะครับ ก็จะไม่มีกลิ่นแอลกอฮอล์แต่การปกปิดเท่าเดิม การควบคุมความมันเหมือนเดิม แล้วก็การเป็นรองพื้นที่ถูกบอกว่าเป็นรองพื้นตัวขั้นเทพเนี่ย ก็ยังเป็นตัวเทพเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ 300 เอ้ยไม่ใช่300สิประมาณ 400 นิดๆนะฮะ อันนี้ก็ลดโปรโมชั่นอีก 20%ไปจริงๆมา 500 ประมาณ 500 นิดๆ แต่ลดแล้วก็เหลือประมาณ 400 นิดๆนะจ๊ะ นี่ครับลูก Color Stay นะครับสำหรับรองพื้นตัวนี้ใช้ดี รับปริญญาเอาไปใช้ได้เลย แล้วก็ที่ซื้อมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นรุ่น Concealer นะครับ Concealer ของ Revlon ตัวนี้ก็ออกมาใหม่เหมือนกัน เป็นรุ่นธีมเดียวกันกับตัว Color Stay ก็คือ Color Stay ตัวนี้ แต่ออก Concealer ตัวนี้มาก็ซื้อมา 3 เฉดสีนะครับเหมาะที่จะใช้สำหรับใต้ตานะฮะเพราะว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยข้อดีของมันก็คือมันจะทำการปกปิดมันไม่หนามาก มันจะไม่ทำให้ตกร่อง แล้วใช้อำพรางพวกรอยแพนด้าอะไรเงี้ยได้ดีนะฮะ อันนี้เป็นของ Color Stay Revlon นะจ๊ะ แล้วอันนี้ก็ซื้อมาเป็นแท่งๆเหมือนกัน อันนี้เป็นลิปกลอสรุ่นใหม่นะฮะของ Revlon ก็ เป็นสีโทนนูดนะฮะ ไม่ออกสีมาก แต่ว่าตัวกลอสก็ไม่ได้มันมาก แต่มันก็ Revlon มันทนอยู่แล้วก็ค่อนข้างโอเค สีนูดนะ ตัวนี้ซื้อเบอร์ 205 มานะจ๊ะ เสร็จแล้วนะครับ ตัวนี้นะฮะก็เป็น Eye Primer จาก Revlon นะฮะตัวนี้เป็นEye Primer แล้วก็เป็น Brightener นะครับ Brightener คือปรับสีสว่างบริเวณใต้ตานะฮะก็คือสามารถเอามาทาไฮไลท์บริเวณต่างๆ ได้ไม่ว่าจะเป็นร่องแก้มจมูกอะไรพวกนี้ก็ใช้ตัวนี้ได้ แล้วก็ที่สำคัญใช้ทาเปลือกตาก่อนทาอายแชโดว์มันทำให้อายแชโดว์ติดทนติดนานมากยิ่งขึ้นนะฮะอันนี้นะฮะอันนี้ก็ 450 บาท ลดไปเหลือ 300 กว่าบาท อ๋อแล้วก็จะเป็นรุ่นแป้งตลับแดงนะครับ แป้งตลับแดงเนี่ยค่อนข้างใช้ดีมากเลย เป็นแป้งที่มีความเนียนมากที่สุดของ Revlon ในบรรดาแป้งทั้งหมดของ Revlon นะครับ อันนี้ไม่เทียบกับแบรนด์อื่นนะ ในส่วนตัวของ Revlon นะฮะอันนี้ก็ค่อนข้างใช้ดี อยู่ทนอยู่นานแล้วก็ใช้ถ้าสมมติว่าเราใช้ตัวนี้ปุ๊บเราก็ลงแป้งฝุ่น แล้วก็ลงแป้งตัวนี้ทับอีกครั้งหนึ่งน่าจะแน่นมาก เลยนะครับ ตัวนี้ก็อยู่ที่ราคาอยู่ที่309บาทนะครับ ราคาลดแล้วเหลือประมาณ240บาทเท่านั้น รุ่นตลับแดงนะ และต่อตัวสุดท้ายเลยนะฮะนี่ก็จะเป็นรุ่นแป้งฝุ่นนะครับ จริงๆอันก่อนอันนี้มีแล้วเป็น Translucent Powder นะครับของรุ่น Revlon แต่ว่าอันนี้ก็ซื้อมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่าอาร์มแต่งหน้าพริตตี้ค่อนข้างบ่อยพริตตี้ต้องการความขาวมากนะครับอาร์มก็เลยซื้อแป้งฝุ่นที่ค่อนข้างมีเบอร์ขาวมากเข้ามา หนึ่งแต่ว่าไม่ได้แกะใช้เลยเดี๋ยววันหลังแกะใช้ให้ดูนะฮะก็ นั่นแหละครับ ก็นี่ก็เป็นทั้งหมดนะครับที่อาร์มซื้อมาจาก Revlon นะฮะสำหรับน้องๆคนไหนครับที่สนใจนะครับหาเครื่องสำอางที่ราคาย่อมเยาแล้วก็ใช้ดีเนี่ยอาร์มก็แนะนำเลยว่าแบรนด์ Revlon เนี่ยก็เป็นอีกแบรนด์หนึ่งนะฮะที่อาร์มแนะนำเหมาะนะฮะสำหรับคุณภาพเนี่ยจริงๆเราเทียบเคียงกับเคาน์เตอร์แบรนด์ที่แพงๆได้เลยแล้วที่สำคัญก็ใช้ดีมากจริงๆแล้วก็ถ้าน้องๆคนไหนที่แต่งหน้ารับปริญญาเองหารองพื้นไม่ได้อย่างเงี้ยนะครับมันก็แนะนำเลยให้ใช้ตัวนี้ รับรองว่าอยู่ทนอยู่นานแล้วก็เนียนมากๆแล้วที่สำคัญอ๋อมันมีเป็น primer นะครับรุ่น Photo Ready เนี่ยใช้ลงก่อนรองพื้นตัวนี้แล้วค่อยลงตัวนี้เข้าไปรับรองแน่นมากนะฮะตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้อยู่ทนอยู่นานนะฮะ แล้ววันนี้หน้าอาร์มก็มันมากแล้วก็เดี๋ยวจะไปแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้มีสอนแต่งหน้าตอนเช้านะจ๊ะถ้าเกิดน้องๆคนไหนสนใจ ลองเลือกดูก็ลองดูนะกันนะครับ Revlon มันมีจัดโปรโมชั่นเรื่อยๆอยู่แล้วก็หาซื้อไม่ค่อยยากเนาะยังไงก็ไปละคลิปนี้ อ้วนขึ้นอ่ะ <laughs> ไปแล้วจ้าไม่มีอะไร นี่ก็หมดเวลานะคะบ๊ายบายถ้าไงก็เจอกันคลิปหน้านะครับยังไงก็ ติดค้างไว้รีวิวหรือว่าของต่างๆเดี๋ยวอาร์มก็มารีวิวให้ดูเนาะวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายจ้า